อยากทราบว่าความฝันคือความฝันตอนนอนเนี่ยทางพุทธศาสนากล่าวถึงเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้าง อันนี้พระพุทธเจ้า เอ่อท่าน ท่านตรัสถึงความฝันโดยความเป็นเจตสิกปรุงแต่งชนิดหนึ่งเป็นภาวะการปรุงแต่งนะแต่มีอาจารย์ชั้นหลังๆมาแบ่งแยกเป็นว่าฝันอันเกิดจาก เทพนิมิตบ้างฝันอันเกิดจากความกระสับกระส่ายไม่สมดุลของธาตุบ้างนะพูดง่ายๆว่ากินมากเกินไปบ้างอะไรต่างๆก็ เอาเป็นว่าอย่างนี้นะความฝันเนี่ยเอ่อถ้าหากเอาเอาพุทธพจน์แล้วเนี่ยไม่มีนะไม่ไม่ได้มีแบบระบุไว้ชัดเจนคือคือจะจะมีแค่อธิบายไว้นะว่าเข้าสู่ไอ้ภาวะฝันเนี่ยนะ ได้ได้อย่างไรนะแต่ว่าไม่ไม่ได้มีมาจำแนกว่าจะ ฝันเพราะอะไรบ้างเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเอาเฉพาะที่นักวิทยาศาสตร์สามารถ ค้นพบนะด้วยการ ดูวิธีวิธีทำงานของสมองผ่านคลื่น อี อี จี บ้างผ่าน เทคนิคอะไรต่อมีอะไรต่างๆที่คิดค้นขึ้นมาได้เนี่ยนะความสารพัดเลยที่จะเป็นต้นเหตุของความฝันแม้กระทั่งว่าเราจะสั่งตัวเองให้ฝันอย่างไรก็เป็นไปได้นะคือกำหนดไว้ก่อนตั้งใจไว้ก่อนเนี่ยอันนี้เขาพิสูจน์กันมาแล้วเป็นเรื่องธรรมดาอย่างถ้าหากว่าจะหาอ่านเรื่องพวกนี้นะก็เข้าไปเสิร์ชใน Google คำว่า lucid dreaming lucid ที่แปลว่าชัดเจนน่ะนะแล้วก็ dreaming ก็ความฝันเนี่ยมันมันจะมี การค้นคว้าการวิจัยเรื่องต้นเหตุของความฝันกันเยอะแยะแต่ที่สุดแล้วเนี่ยนะออพอเราพูดถึงเรื่อง ที่มันเป็นสาเหตุต้นเหตุต้นเขาจริงๆว่า จะฝันไปทำไมเนี่ยนะเขาบอกว่าไม่ใช่การพักผ่อนทางร่างกายนะที่นี่คือวิธีพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แต่ว่าเป็นการที่สมองต้องการที่จะพักทำงานอีกแบบหนึ่งนะซึ่งซึ่งอันนี้ลองไปหาอ่านเอาเองไปไปศึกษาเอาเองนะครับถ้าหากว่า เราจะพูดถึง สาเหตุหรือต้นเหตุที่แท้จริงของความฝันเนี่ยอยากให้มองว่าเป็นการปรุงแต่งของสภาพจิตที่ไหลมาจากการสั่งสมกรรมนะอย่างเช่นถ้าหากว่าช่วงหนึ่งคุณประพฤติตัวดีมากๆทำบุญบ่อยๆจะสังเกตเลยว่าในฝันเนี่ยมีความแช่มชื่นนิมิตที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นไปในทางสว่างแต่ถ้าหากว่าช่วงไหนมีความยุ่งยากใจมีความรู้สึกกระสับกระส่ายอยู่ในขณะตื่นนะฝันมันก็จะเหมือนกับเข้าไปในป่ารกบ้างหลงทางบ้างหรือว่าไปทะเลาะกับผู้คนบ้างนะอันนั้นก็เป็นหลักฐานเป็นเป็นเครื่องส่องส่องแสดงพิสูจน์นะครับว่าการปรุงแต่งของจิตเนี่ยมันเชื่อมโยงกันระหว่างหลับกับตื่น